สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ วันนี้จะมาบอกอาจารย์ไข่มาแล้วนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ วันที่ห้าค่ะ เรียกว่ามันจะออกวันที่สี่มันไม่ออก มันออกวันที่ห้าค่ะ พระอาจารย์ให้มา เก้าห้า เก้าเจ็ด สองห้า สองเจ็ดค่ะ และก็สามเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งแปด สามตัวก็ ห้าหนึ่งแปดค่ะ ให้ไปจอบจอบแนมๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกคนค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ เมื่อวานนี่บ่ออกค่ะ เมื่อวานนี่วันที่สี่บ่ออก มาออกมื้อนี้ค่ะ โทรถามอาจารย์ว่าเปลี่ยนบ่อาจารย์ บ่เปลี่ยนว่าซั่น บ่เปลี่ยนดอกไม่ออกว่าซั่นว่าเพิ่น เพิ่นให้มาเพิ่นเลขสูตรเพิ่นค่ะ อันนี้เลขสูตร พระอาจารย์มีหลายสูตรแล้วค่ะ ลาวพัฒนามีหลายสูตร แต่ว่าอันนี้สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมที่เพิ่นให้ถูกมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนสูตรใหม่มันเลยบ่เข้าค่ะ มีเข้า เข้าแล้วก็หลุด เข้าแล้วก็หลุดค่ะ แต่ว่าสูตรนี้บ่ค่อยหลุดค่ะ ก็เลยว่าเป็นหยังคือเฮาอั่น คือบ่เอาสูตรเก่า เพิ่นก็ว่าอยากลองสูตรใหม่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าสูตรใหม่มันก็เข้าอยู่ แต่ว่ามันมีหลุดหลายค่ะ ก็เลยบอกว่าอย่าว่าซั่นเอาสูตรเก่าโลดว่าซั่นดอกว่าค่ะ สูตรใหม่มันบ่แม่นแนวเล่นๆนี่ เพราะว่าผู้คนเสียเงินนำว่าซั่นดอกว่าให้ คนซื้อนำคนเสียเงินเด้ว่าซั่นดอกว่าให้พระอาจารย์ เพิ่นก็เลยว่าเอาสูตรเก่ามาเฮ็ดอีกแล้วว่าซั่นว่า สูตรเก่านี่ล่ะมาเฮ็ดว่าซั่นว่า เพิ่นก็ให้มานี่ล่ะค่ะ เก้าห้า เก้าเจ็ด สองห้า สองเจ็ด สามเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด นี่ล่ะค่ะ โทรศัพท์ก็เป็นจั่งใดดอกค่ะ นี่นะค่ะเด้อ ไปแนมๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี มื้อนี้วันพ่อค่ะ วันพ่อสิบ่ติดหาอยู่บ่ ติดหาติดเก้าอยู่บ่ฮะ ว่าสิเป็นเก้าห้านี่บ่ ป้ากุลมักอยู่เด้ค่ะ เก้าห้านี่ป้ากุลมักอยู่ค่ะ หนึ่งห้าก็มักค่ะ หนึ่งห้าก็มัก เพราะว่าติดหาค่ะ วันพ่อวันที่ห้า วันที่ห้า ติดเก้าติดห้าค่ะ เป็นวันอังคาร วันอังคารที่ห้าค่ะ ให้จอบจอบแนมๆ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ เอฟ ซี จอบจอบเบิ่งแนมเบิ่งให้ อันผู้ใดมากระจัดขัดกับผ่านไปค่ะ แค่แนวทางที่ป้ากุลเอามาลงให้ ค่ะ ป้ากุลก็ในเมื่อมาอยู่ระยองก็สิ พยายาม หามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งในช่องนะคะ พยายามหาเบิ่งหาให้ เอฟ ซี มาเบิ่งในช่อง พยายามสิลงแล้วหาเลขมาลงแล้วค่ะ เลขไอ้ สายระยองของ เก๋เพิ่นเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะแต่ว่ามื้อหน้าก็สิได้ลงค่ะ มื้อหน้าก็สิได้ลงให้เด้อค่ะเด้อ เก๋สายระยองค่ะให้มาแล้วค่ะ งวดที่แล้วว่าเป็นเขาหนึ่งเก้าอยู่แล้วค่ะป้าบ่ได้เอาสมุดมานำค่ะ สมุดบ่ได้เอามานำ แต่อย่าลืมมื้อนี้ค่ะมื้อนี้เอากินกินโลดเอากินแขนๆมื้อนี้ล่ะค่ะ ห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด แต่มื้อนี้ป้ากุลส่วนเลขป้ากุลมักนะป้ากุลมักเบิ้ลนะค่ะ ป้ากุลมักเบิ้ลหลาย เลขลาวพัฒนามื้อนี้เพราะว่ามันเป็นวันอังคาร เป็นวันอังคาร อันส่วนส่วนของป้ากุลนะคะอันนี้อันนี้ของอาจารย์ไข่ค่ะ ส่วนของป้ากุลนี่ป้ากุลมักเบิ้ลนะคะ ป้ากุลมักเบิ้ล เบิ้ลหยังติ เบิ้ลเบิ้ลห้าห้ากับ เจ็ดเจ็ดนี่แหละค่ะป้ากุลมักค่ะ ห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดนี่แหละ ป้ากุลมักมื้อนี้ค่ะ ไม่ตาย ห้ามักห้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วป้ากุลมักมื้อนี้ เลขสายเจนิดก็มา มาเบิ่นนะคะเพิ่นให้มาเบิ่นอยู่ค่ะวันมื้อนี้วัน เลขลาวพัฒนาค่ะเพิ่น เพิ่นให้มาเบิ่นอยู่ค่ะเพิ่นให้มาเบิ่น เลขเบิ่นเพิ่นสองสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าค่ะ สองสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าสามสามค่ะเพิ่นให้มาค่ะเพิ่นให้มาแต่เลขเบิ่นค่ะ ของเจนิดค่ะ เข้าอยู่ค่ะของเพิ่นก็เข้าดีอยู่ค่ะ เลขลาวพัฒนา งวดงวดวังหนึ่งหันงวดวังวัน วันศุกร์อะค่ะ เพิ่นก็ให้มาสองเจ็ดเพิ่นมักสองเจ็ดนะโอ้ยสองสี่ค่ะ เพิ่นมาสองสี่กับสองเจ็ดค่ะ เพิ่นให้มาสองสี่กับสองเจ็ดมันก็ออกสองสองสี่ค่ะ เลขมื้อนี้เพิ่นให้มาสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามสามค่ะ เพิ่นให้มามื้อนี้ค่ะ สิทเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นสิแนมแต่ว่าป้ากุลบ่ได้เขียนดอกค่ะป้ากุลกุลเว้าให้ฟังซื่อๆเว้าให้ฟัง อันนี้คือตีที่ลงให้ก็คือของอาจารย์ไข่ค่ะ ของอาจารย์ไข่แต่ว่าของเจนิดเพิ่นก็ เข้าดีอยู่ค่ะ ได้ดีอยู่ ได้ได้ได้ สำคัญอยู่ของเพิ่นก็ได้ค่ะ ก็บอกให้นำกันเนี่ยค่ะแล้วแต่เลขสิมัก เอฟ ซี สิมักตัวใดค่ะ มักสิมักตัวใดหรือคัดเอาก็ได้ค่ะคันว่ามันหลายโต คัดคัดเอาก็ได้ ว่ามันหลายโตก็ ตัวใดมักเจ้าของก็มาว่าเอาค่ะ มื้อนี้ระยองก็ฝนตกค่ะ ได้ปิดประตูไว้ค่ะ เสียงมันดังค่ะระยองฝนตกค่ะ ตอนแลงๆนี่ฝนตก ค่ะ ฝนตกตอนแลงๆตกก็ ก็บ่ถึงกับแรงอีหลีค่ะบ่ถึงกับแรงค่ะ ฝนตกซุมื้อค่ะ อยู่พัทยาอยู่ระยองเมื่อวานก็ตก เมื่อวานตกสองรอบค่ะอยู่พัทยา มาระยองเมื่อคืนก็จ่อยๆอยู่ค่ะมื้อนี้ก็เอาอีกแล้วค่ะ บ้านเรามันก็แดดแจ่มแล้วบ้านเราคือตกอยู่ก็บ่จักบ่ได้โทรไปถามทางบ้านค่ะ บ่ได้โทรถามทางบ้านว่าฝนตกบ่บ้านเราค่ะ น่ะ เอาไปจอบๆแนมๆเด้อค่ะเด้อ เก้าห้า เก้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดค่ะ อไข่ค่ะอไข่ ค่ะ ของเจนิดกะสามสาม ห้าห้าเจ็ดเจ็ดค่ะสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ด แปดแปดค่ะแปดแปดป้ากุลมักค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้ของเจนิดเพิ่นให้มาสามหางค่ะ สองสาม สาม สามสาม เจ็ดเจ็ดห้าห้าค่ะเพิ่นให้มาค่ะ ค่ะให้มาจอบๆแนมๆเบิ่งค่ะ ค่ะเอาคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิได้ ลงให้ เอฟ ซี มันสิบ่ทันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ